ไม่ก็นี่ไงคือแบบพี่เฉินเขาฝากผมไว้
อุ๊ย
เฮ้ย
ไง
โอ
เรื่องโถอย่างนั้นน่ะ
้
เอ้ย
เรื่อง
ที่จริงพี่จริงเขาแบบ
Bun Reuang ทำไม Bun Reuang น่ารักจังเลย
ที่จริงเขาจะให้สามอันนะแต่ผมบอกว่าเฮ้ยพี่มันไม่ดีหรอกเพราะว่าไงมันสุดท้ายแม่งเป็นเลขคี่เว้ยการที่แม่งเป็นเลขคู่แม่งดีที่สุดแล้วเอาง่ายๆ
เรื่องโถน้อง
เฮ้ย รู้กันเนี่ย
การเป็นที่อะไร
คือช่วงนี้ว่าคอนโด มันเป็นช่วงที่แบบเคี้ยวไม่ได้เว้ย มันแบบทำอะไรแล้วมันไม่มีความสุขเว้ยคอนโดผมพูดให้แค่นี้ ผมพูดเลยจากใจใช่ไหมแซม
อืม
จากใจวิถีคนรักหญ้า แล้วสิวแม่งคือโคตรเยอะไอ้เหี้ย หลังจากนี้ผมก็ต้องดูดูแลตัวเองละ
เฮ้ยเอ้ยนึกว่าจะฟุกหลุมลงหลุมนั้น
ใช่ป่ะแซมน้องรัก
หัดดูแบบกูบ้างเนี่ย
เฮียควรรู้กัน
พี่มีทั้งหมดกี่อันอ่ะ
ผมฉีดปุ๊บ ผมผมผมฉีดปุ๊บแม่งไอ้นี่เลยนะเว้ย
พี่
คือสิวแม่งขึ้นเลยอ่ะคือแบบว่าสิวแม่งขึ้นเองอ่ะเข้าใจปะ
พี่มีทั้งหมดกี่อัน
ไอ้ซันช่วยเฝ้าร้านให้โทนี่หน่อยซัน
ไม่ใช่มึงเงียนนี่
ไม่เกี่ยว
สิว
ครับพี่
กูไปถามคนแล้วกูไป
เงียน
ขับรถไปเฝ้าร้านช่วยโทนี่หน่อย
ถามเขาหมดแล้วไอ้
สิว
โอเค
ควาย
เงียน
ครับ
ใช่เหรอ
เออ
มันเกี่ยวด้วยเหรอวะ
จริง
มันมีอย่างงี้ด้วยเหรอวะ
เนี่ย
อ่ะ อะไรวะ ไอ้เงี้ยอีกแล้ว เออมันโทรมจริงนะเว้ยคอนโดช่วงนี้คือแบบผมรู้ตัวเองเลยว่าผมโทรมเพราะว่า
เอาง่ายๆคือกูหล่อกว่าเลยอ่ะตอนเนี้ย
เออไอ้แซมหล่อจัดเลยอ่ะ
เองจุงเบย
กูหล่อเลยอ่ะ
จะย่อยได้ไหมเนี่ย
ใช่มันมันมันเยอะขึ้นครับคือ คือผมมันมันเป็นช่วงที่แบบว่า
มืองานห้องอ่ะ
ไอ้พลก็เป็นแต่ไอ้พลมันเป็นน้อยกว่าผมแค่นั้นเอง เพราะผมมันมันไม่ดูแลตัวเองไง
เออมันไม่ได้อวยนะเว้ยเฮ้ยกูหล่อจริง นะ
ใช่
ไม่ต้องอวยผมนะผมหล่ออะ
เอานะ
ผมหล่ออะไม่ต้องอวย
เฮียหรืออยู่เฮีย
เฮียซีเบ้อยู่ละงานเนี้ย
ใช่มันคือมันโทรมมากเลยครับหลังจากเนี้ยผมว่าผมคงน่าจะต้องดูแลตัวเองแล้วตั้งแต่วันเนี้ย ผมว่าผมต้องกลับมานอนเว้ยแล้วแล้ว มันมันอยู่ที่เวลาเรานอนมากกว่านะผมว่าว่าแบบสมมติถ้าเรานอนครบอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่ามันน่าจะปกติถึงแม้ว่าเวลานอนแม่งจะไม่เหมือนกัน
นั่งขึ้นมาแล้ว
แล้วคนดูดูผมเคี้ยวมาม่าตอนนี้นะเว้ย
และและไอ้เฮียแซมทำอร่อยด้วย
ผม เออแล้วไอ้ทานนั่งทานไหลดะไอ้ย่า
ไอ้เฮีย
กินอะไรรู้สึกแบบว่าแม่งไม่ถูกปาก
แทงไปมั่วๆได้มุ้ยให้มัน
อืมโชว์ไปทีนึง
หมัก
โหลเลโลเลโลเลทอทอลอโลจ้าโลจ้าโลจ้า
เท่าไหร่อ่ะแล้วแต่ เก่งเยอะแบบคนอื่นไม่ได้ ฟันก็เจ็บลิ้นก็ไม่รู้รส
ตัวเธอตัวเธอตัวเธอ
งัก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 
ไอ้ซันพี่เฉินไม่อยู่หรอ
พี่เฉินไม่อยู่
งัก
พี่เฉินมาหมาหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เฉินอยู่ป่ะพี่
เออคิดดูสิ
อ่า
ว่ามาแล้ว
ชีวิตแม่งโคตรทรมานเลยนะเว้ย
มาแล้วครับ
เนี่ยพี่เขาจะซื้อ
โอ้หวานหมูเลยสีเขียวอ่
นี่
พี่มีพี่มีกล่องเตรียมอาวุธป่ะ
ะ
แม่งเป็นวันที่แบบ
มีมีมี
ขายป่ะครับ
เฉิน
มีมีมีขายขายขาย
โคตรทรมาน
ทำอะไร
ขายใครซื้อ
เนี่ย
พี่ว่าพี่จะปล่อยหมื่นสองเลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับมีร้อยยี่สิบ
สวัสดีครับ
เฮ้ยใคร
แปดกล่อง
แม่งเป็นวันที่แบบโคตรทรมาน
ในร้านเนี่ยเหรอ
อะไรเหรอ
สำหรับ
อาเฉินรีบใช้เงินไหม
สำหรับผมแม่งดัดฟันด้วยแต่แม่งทำอะไรไม่มีความสุข แม่งทุกอย่าง
ดัดฟันก็ว่าเหี้ยอยู่แล้วอะ
เออ แม่งคือแม่งปวดเว้ยมันปวดคือแม่งปวดแน่ๆ
ฮัลโหล
ครับนะ
ครับ
ก็ไม่ไปกี่วันไอ้เหี้ยไม่ไปกี่เดือนอะ ปวดเป็นธรรมดา
ถ้าพี่ไม่ด่วนเขาบอกขอเวลาสองวันเขาเหมาหมดเลย
อะไรนะ
เพราะว่าถ้าพี่ไม่ด่วนใช้เงินอะเขาอีกสองวันเขามาเอาหมดเลย
ใช่หรอ
ไวเวด้วยกล่องเตรียมอาวุธด้วยครับ
ได้ไหมอาเฉินขอเวลานิดนึง
อะไรอะ
ขอเวลานิดนึงหรอเหมาหมดเลยหรอ
ไหวน้อง
ใช่
หมื่นสองนะพี่กล่องละหมื่นสอง
เออ
ได้ไหมลดไม่ได้แต่ขอเวลาได้ไหม
เอางี้พี่เฉิน
เออเดี๋ยวคุยกันได้ได้ได้
ผมรู้ว่าพี่ตัด ผมรู้ว่าพี่ตัดใจยากพี่ให้ฟรีไปเลยจบจบ
แป๊บนะไม่ได้เอาเงินเข้าแก๊งที่เอาจ๋า
ฮัลโหล
ว่าไงเธอ
จ๋า
ทำไมไม่พูดอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เออ
ทำไมไม่พูดอ่ะหรือว่ามันตัดไปแล้ว
อ๋อมันไม่พูดเหรอ
เสีย
เขาไม่ได้ยินอ่ะ เธอพูดว่าอะไรมั่ง
เหรอ
ใช่ครับที่รัก เธอทำอะไรอ่ะ แล้วอยากทำอะไรหรือเปล่าอยากจกปูนไหม หรือว่าอยากให้เขาจกเธอ ฮะ
อ่า
อะ
<laughs> ลืมอ่ะ
ใจเย็น พี่ไปทำอะไรมาหรอมันไม่ได้ทำอะไรครับมันแค่แบบว่าเป็นวันที่แบบว่า
จ๋อย
ครับ
ทำอะไรอยู่
จะให้ทำอะไรอะเธอตอนเนี้ย
เดี๋ยวมารับเขาที่นี่สิ
ที่ไหนแหละคือ เธออยากเขาให้ให้ไปรับที่ไหน
ฮะ
เขาไปได้หมดอ่ะ
เสียงเบาจัง
เขาไปรับได้หมดอ่ะเธออยากให้เขาไปรับที่ไหนอ่ะ
ที่ไงที่โต๊ะพูนนี่ไงเขาเรียกว่าที่ไหนอะซาร่าไม่รู้อะ
อ๋อ เราจะรู้ไหมก็ต้อง จี พี เอส มาดิ
ลงเหรอ โห
แต่ก่อนเขาแทงเก่งประจำเลยง่าย สมัยนั้นนี่คือแบบว่าเด็กค่ายแล้วโอ้
เสียง
เอ้ย
เนี่ยติด
หยิกหย่อย
มาพี่
เขาหมดอ่ะเออ
เบาอ่ะงง
เขาไม่อยากจะพูดหรอกนะอืม พูดแล้วหาว่าคุย
อะไรนะ เดี๋ยวหาว่าคุยอะไรนะ ได้ยินไหมเนี่ย
ฮะ เขาพูดเยอะเขาพูดรวมรวมกันไม่ได้อะ เดี๋ยวเข้าใจปะ เธอเข้าใจปะ พอดีแบบว่ามันปวด
อ่าอ่า
มันมันมันปวดฟันอะ
อ๋อโดนโดนตบมาเหรอ
ใช่แต่เขามีเขามีเรื่องที่จะเล่าเว้ยเธอ เพราะว่างานนี้เขาไม่ได้เจ็บคนเดียวเธอรู้ปะ
ไอ้แมวนะพี่
อ่าใครเจ็บ
ก็คือ เขาไปนี่ใช่ไหม
เกือบไปแล้วเกือบลูกค้าเกือบตก
เกือบอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่คุยกับพี่แฝกว่าไงต่ออะเล่ามา
เอ๊ะน้ำใส่แก้วหน่อย
อ่ะไม่เจ็บคนเดียวใครเจ็บอะโต๊ะข้างๆเจ็บเหรอ
เรืองเรือง
ไม่ใช่โต๊ะข้างๆสิ
ครับ
เรืองเอาไวเบมให้เขาหน่อยพี่เขาจ่ายเงินพี่แล้ว
เอาเท่าไหร่แล้ว
เอาเอาเอาแค่ห้าอันก่อนเหรอ
ใช่เงินพอมีเท่านี้เอง
เอาเรื่องเอาให้เขาก่อนห้าอันก่อน
พี่พี่อย่าลืมนะว่าพี่เอาของผมไปแล้วห้าอันอ่ะ
ไม่ก็
มันเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวถีบหน้าเลยไอเอ่อรักรักคุณรักรักคุณเอาเอาไปหมดเอาไปหมดเลยดิยี่สิบเก้าอันแล้วก็สามแสน
เราปั่นจักรยานกลับ
ยาฮู
เธอกลัวอะไร
หลุมไหนหลุมกลางเหรอหรือหรือหรือหลุมนู่นอะ
ไหนแล้วพี่อยู่ไหนมาได้มา
พี่อย่าลืมนะพี่ ไม่ใช่ว่าพี่บอกพี่ยังไม่ไม่ไม่ขายไปเลยนะ
สามสิบกล่องนะน้อง
สรุปว่าผมต้องให้แลคคูเท่าไหร่เนี่ย
พอไหม
มันน่าจะได้แค่ยี่สิบคนเขาเหมาหมดแล้วอะสิ
ได้ยี่สิบกล่องใช่ไหม
yes
โอเค แปดสี่สี่ครับ น้องกระเป๋าเบอร์อะไร
เออ อุ้ยอันนี้ก็ยากอยู่นะแต่พี่ก็ต้องให้ได้อ่ะ
ไอ้นั้นด้วยพี่ฝากอะไรนะ
แปดสี่สี่ครับ
รวยเหลือเกินนะแม่คุณ
โห รวยเอาอะไรมารวยเนี่ย จริงๆแล้วก็คือกะจะมาหมดตัวเลยนะเนี่ย
ใช่หรอหมดตัวนี่มีเท่าไหร่
ใช่
พี่ พี่เฉินก็ไม่เอาหน้าพี่
อะไรนะ
อะไร
ของแถมอ่ะยังไงคุณคุณเลขอะไรคะเนี่ย
อะไรเรื่อง
แปดสี่สี่ค่ะ
อ๋อ
รุ่นพี่เขามีแล้วไวเบย์อ่ะพี่ให้ไปแล้ว
ไอ้ ไม่ก็นี่ไงคือแบบพี่เฉินเขาฝากผมไว้
อุ้ย
เฮ้ย
ไง
โห
เรื่องโถอย่างนั้นน่ะเรื่อง
เอ้ย ที่จริงพี่จริงเขาแบบ
Bun Reuang ทำไม Bun Reuang น่ารักจังเลย
ที่จริงเขาจะให้สามอันนะแต่ผมบอกว่าเฮ้ยพี่มันไม่ดีหรอกเพราะว่าไงสุดท้ายแม่งเป็นเลขคี่เว้ยการที่แม่งเป็นเลขคู่แม่งดีที่สุดแล้วเอาง่ายๆ
เรื่องโถน้อง
เฮ้ยดูกันเนี่ยกวยได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่
ถ้าเราหมวยเดี๋ยว
คือถ้าเราขอลดให้เดี๋ยวไปช่วยทำงานเราไม่ช่วยเล
อุ้ย เอ้า โอ้โห
เลขอะไรนี่
ย
เฮ้ยแล้วสรุปต้องให้ให้เท่าไหร่อ่ะ
บุญเรืองซันใจร้ายให้ห้าอันครับ
เรียกอะไร
Bun Reuang จะให้สิบอันก็ได้นะ
เรียกอะไร
สองเก้าสองเก้าครับ
อุ้ยทำไมเลขมันไกลยังสองเก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
ได้ไหม
ได้แล้วครับ
โอ้โห ดีเลยจัด
อ๋อชิบหายแล้วเพื่อนหาย
เธอสรุปเธอจะให้เขาไปรับที่ไหนอ่ะ
รีบตกลง ที่โต๊ะพูไงหยิกหยอย
โอ้โหแล้วโต๊ะพูมันมีกี่ที่เธอ
อ้าว
มันไม่มีที่เดียว
เออพี่พี่แฟกตอนนี้โต๊ะพูตรงไหนเหรอ
สวัสดีทุกคนนะครับง่ายๆสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ
ผับเหลืองผับเหลือง ผับเหลืองหยิกหยอย เขาจะมารับที่บ้านนะ หยิกหยอย
เดี๋ยวส่งจี พี เอส มาให้เขาดิ ง่ายๆ สั้นๆด้วยแถมได้ใจความ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สวัสดีจ้า
ไอ้
เฮ้ยไม่ไม่เอาหน่ะน้องไอ้เหี้ยไข่แดงหมดมึงไม่เอาเลยอ่ะไอ้เหี้ยเหลืออยู่เนาะ
แกใหม่เว้ย
เดินดูหลายขึ้นเนาะ
วันที่เคยก็
อิจฉาว่ะเหี้ยแม่งมีแต่ผู้หญิงลุมล้อม พี่จะเปิดกาชาตอนไหนอ่ะสำหรับผมนะ อืม ถ้าสำหรับผมจริงๆอ่ะเปิดตอนประมูล เตอเปิดเลยจริงๆอ่ะประมูลง่ายๆก่อนประมูลอ่ะผมเปิดแน่เปิดแม่งหมดอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งปอเปิดตอนที่ผมแม่งจนจริงๆแบบว่า ไม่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 อยากใช้อะไรไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ แค่นั้นเอง ใช่ มันก็คือเหมือน save ไปอีกทางหนึ่งแค่นั้นเอง เขาทุกกระชาออกอะ ใช่หรอ
ไอ้โหจัดการ
โห ยิงแบบไม่คิดอะไรเลยแล้วกัน
มันลงยากอ่ะมันต้อง เยอะๆหน่อย
ยิงมั่วๆไป
นี่เดี๋ยวเขาจะสอนเธอแทงเองโอเคไหม
ไหน
เดี๋ยวสอนเราสองเราสองโอเคไหมมันจะได้เซียนเซียนจะได้รู้
อ๋อ
ใช่เพราะเดี๋ยวมันเวกโวกเวกโวยวายเดี๋ยวโดนคนอื่นด่าเอา
อ๋อเหรอ นี่ดีเหรอ แต่ว่าที่บ้านใหญ่ๆมีที่เก็บเสียงไหมอะ
อืม
อืมที่บ้านใหญ่ๆมีที่เก็บเสียงไหมอะ เสียงดังเลยนะ
โห
ใช่หรอเล่นอะไรเสียงดังอ่ะ แล้วพี่ชอบบอก
ทางขวาเหรอ
เอ้าทำไงอ่ะทีนี้ก็ต้องเปิดดิอืมเดี๋ยวค่อย
โลกนี้มันมีลูกสูบอยู่นะถ้าเป็นชีวิตจริงอะ
แทงดีๆ ลองจับตาจ้องไว้ที่นี่ที่ตรงนี้งั้งเข้าแล้วเฮ้ย
เรียบร้อย
อ๋อต้องเปิดเหรอสรุป
เออ
ต้องเปิดกระชายหมดเหรอ
เอ้ยต้องไปถามอีกรอบว่าเขา เกิดปิดตอนไหนอ่ะ เฮ้ย เอาแล้วทาร่ากินนิ่ม
เรียบร้อย
นิดเดียวแทงกันนิดเดียว เอาแบบให้รู้ว่าแบบว่าเสียวก็พอ เฮียเหลืออยู่แล้วเนาะเฮีย
ไข่แดงแล้วนั้น
แปลว่าเรายังไม่รู้จักจุดเสียวไง
มันติดอ่ะ อืม
แล้วเรายังไม่รู้จักจุดเสียวดีพอ
รู้ก็ก็ช่วย เหลือตัวเองอยู่ทุกวัน
อ่ะ
หมายถึงว่าช่วยเหลือตัวเองไง
เกี่ยวอะไรอ่ะ แล้วมึงหมายถึงจุดเสียวยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงนี่ไงช่วยเหลือตัวเองในการเล่นไม้พูนี่ไงเอ้ยเล่นเล่นพูนี่ไง
แล้วตอนแรกบอกเล่นไม่เป็น
เอาก็เล่นไม่เป็นแต่ก็หัดเล่นไง
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนิดเดียว แค่มันแตะแตะและเฉียดเฉียดแค่นั้นก็พอแล้วให้มันรู้ว่า ให้มันรู้รสอ่ะง่ายๆมันเหมือนแบบว่าเรากินอะไรแล้วแบบเอาให้รู้รสก็พอ เอ้ยเข้าแล้ว
สีขาวลง
<laughs>
ลาแล่ลาแล่
อืม ทำไมมันแทง อะทำไมผมว่าผมรู้สึกว่าทำไมเขาวางลูกแล้วให้มันแทงยากขึ้นวะ
ลงพี่แฟกก่อน ไม่ลงไม่ลง
มึงว่าวะ
ใช่
เออถ้าสมมติถ้าวางตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยก็จบแล้ววะวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
คนดูว่าไหม คนดูว่าไหม
ไอ้ล้มล้มล้มเปล่าวะไอ้สัตว์
ขนาดผมเล่น ขนาดผมเล่นไม่เป็นผมก็เอ้ยพอก็แบบพอเข้าใจเนอะเว้ย
คือไงเหี้ยไม่อยากเล่นยังไม่อยากจบเหรอไอ้สัตว์
แต่เห็นพี่พี่เห็นพี่พี่ว่าพี่เห็นเรื่องมันเขาเล็งนานอยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่มันเหนียวมากเลยพี่แฟกมันไม่ลงสักทีอ่ะนี่ไงน่าจะดูมันเนี่ย
นึงนะ อ่าเดี๋ยวลงแป๊บนึง จอหัวโซ่หมด
อืม ได้
ราคาที่
แต่แฟกต้องเป็นคนตั้งอะ ตั้งตรงไหนก็ได้ ไม่ใช่เหรอถูกต้องไหม
ตั้งตรงไหนก็ได้
อืมเพราะมันเป็นลูกข่าวที่ลง
เล่นมาแล้ว ผมเล่นมาแล้วตั้งตรงไหนก็ได้ลูกขาวอ่ะถ้าลูกขาวลงอ่ะ
ถ้าเป็นลูกข่าวที่ลงนะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งหรอกแต่คือ
ไม่ลงใหม่
ไม่ลงสักทีเจเจ
หนาไป
ลูกนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละ
มันภูนะมันภูนะ
มาแล้วมาแล้วเอาแบบว่า ตอนแรกแต่แต่ใช่ไหมตอนนี้คือแบบว่ากึ่งที่กำลังที่กำลังเริ่มจะเสียวแค่นั้นโอเคไหม ไหนลอง
เป็นยังไงอ่ะ
ลองดูดิอ่ะลองดูดิ เอาแบบว่าแตะไป เรานี่ชอบเล่นอะไรที่มันรุนแรงนะเดือกทรงอะ
ซาร่าไม่ชอบแบบอะไรกึ่งกึ่งซาร่าชอบแบบกระแทกกระแทกเข้ามาเลย
ไม่แต่สุดท้ายไงทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตาม ตามไอ้นี่หรือเปล่าตามขั้น
ขั้นตอน
สถานการณ์
ตอน
อ้าวมันก็ต้อง อันนี้ก่อนใช่ถูก
สมมติถ้าข้ามละขั้นตอนอ่ะมันมันก็รู้สึกว่ามันมันก็จะไม่มันมันมันก็หมายหมายถึงว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปหรือเปล่า
รู้แต่หมายถึงว่าตอนนี้คือมันก็ต้องแรงๆไหมเพราะว่าลูกมันอยู่ไกลไงหย่อย
ก็นี่เขาบอกนี่ไงคะไอ้เคิร์นซาร่า
อ่ะพี่แฟก
อ่ะ
หนักกว่าเดิมอีก
แฟกเล่นเลย สามคน ดูดิจะว่าจะลงไหมครึ่งชั่วโมงเนี้ย
นอนตรงไม้พูนี่แหละบอกเลย
เฮ้ย อืมเกิด ไอ้เหี้ยไอ้ซันโทรไหม
เฮ้ยมี มีรู้แน่ๆหลุมเนี้ย
ไม่อยากโชว์ดิเฮีย
อันนี้เอาแบบว่าให้ให้มันรู้ ให้มันเกือบเสียวง่ายๆแต่แตะให้มันเกือบเสียว อ่ะลองดู ลองไป go เอ้ย อ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย หลับแล้วเปล่าอะ สาว เหล่าวะเนี่ย
เอ้าสิเขาอย่าลงนะ อุ้ยลูกนี้ง่ายเลย
แต่ถ้าไม่ลงนะไอ้สัตว์
เจ๊
เออไม่
โอ้โหมันจะลงไหมนี่
ไม่มันก็อย่างนี้แหละสุดท้ายมัน
มันมันเกือบจะเสียวแล้วหยิกหย่อยแต่มันมันยังไม่ได้เอ้ยน่ะเห็นไหมเดี๋ยวเจ๊ทำได้
เลิก
ไป
นะครับเจ๊เจ๊มาเจอกันครับ
ไปแจ้งข่าวไปแจ้งข่าว
พี่แฟกบายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบบี้ลืมไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันมีรถ เอ็ม พี ที มาแล้วเหรอรถประชาชนมาแล้วเหรอ
ใช่เยอะมากหยิกหย่อยโคตรเยอะเลย
ใช่เหรอแล้วตำรวจไล่ดูไหมช่วงเนี้ย
Everything you know is in your mind.